สบายดีจ้าป้าลุงหมดสุขุสุคนเลยจ้า สบายดีตอนเพลพี่น้อง
สบายดีจ้าปะลุง
ป้าดขี่สิไปไสนี่
อ้าสิไปมุกดาหารตัวเนาะ
เอ๊ะ <laughs> สิไปมุกดาหารเด้อพี่น้อง เตรียมเครื่องเรียบร้อยไปกับสาวอ้น ทางนี้จ้า ทางพวันเพิ่นนั่นเอาโทรทัศน์มาติดเด้อพี่น้อง น้องนัดกับแม่น้อยสิพากันไปส่ง ทางนี้
อ๋อตัวสูงแทน
น้องลุงกับสาวอ้นพี่น้อง
ไปคอแบบ
ไอ้หน้าก็ไป
ย่านตกหล่นลงมาดินี่
น้องคิงก็ไป <laughs> พากันพายกระเป๋าคนละกระเป๋าพี่น้องเลย ไปแล้วทางน่ะ
เป็นไง
เราสิไปส่งน้องลุงสบายดีพี่น้องแน่
สบายดีจ้าไปลูก
<laughs> สิไปเซ็นอันนั้นเลย
เดี๋ยว
เขาก็ขึ้นรถมาเรียบร้อยพี่น้องเลย
รถแบนแบน
ทางแม่น้อย ทางนี้ก็ อะไรพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
<laughs>
เดี๋ยวไปเที่ยว
พากันไปเนาะ น้องลูกเดซ่ะ
เรียนแอร์อยู่
<laughs> น้องลูกหนังหนากับไม่นัดเด้อพี่น้องเด้อทางดังเต็ม
ไปทางนอกจอท่านแบบแว่นในห้องจ้ะ
รถน้อยโพดพี่
เสียยัง
ซื้อยาสูบก่อนรับไว้
น้องเลย นี่ก็สิบโมงเลยพี่น้องเอ้ยไปฮอดก็คือสิได้กินข้าวเพลเลยเนาะ
เออ
ประมาณ
โอ้แม่นเลย
สิบเอ็ดโมงหรือว่าหนึ่งโมงพอดีฮอดสิแม่นจะสั่นแหละเอาไว้
สิบเอ็ดโมงการครึ่งพอดีอันทันรถ
ถ้ารถมี
รถช่วงสิบเอ็ดครึ่งแล้วอ้นเลยพวกเจ้านี่
อันนี้ฮะกะสิบโมงครึ่ง เผื่อขี่ไปฮอดสวรรค์เนาะเพื่อเฮ็ดอันบัตรเฮ็ดหยัง พอดีฮอดสิบเอ็ดโมงก็ท่ารถแป๊บเดียวแหละก็มา น้องคงสิไปหาประมลบ่
อยู่
หาน้องมานา
ที่นอนและที่นอน
รถก็หลายขนาดพี่น้องเลย
เขียงสิเฮ็ดบัตรประชาชนเลยมันบ่
เฮ็ดอยู่ด่านเลยบ่แม่
ประชาชนเฮ็ดดา
คือสิแม่นเฮ็ดบัตรคาก่อนเนาะ
สบาย ดีพี่น้องเบิด
ดีเลยแม่เฮือนอาจารย์นี่ดิ
ทุกคนที่เข้ามารับชม
นี่นี่หลังสีแดงนี่ดิ
เออมาหาลาโรดซะ
ทางนี้ก็ได้
ละครเนาะ
ทางน้องลุงกระดาษเด้อพี่น้องเลย
รับไฟเนาะน้องลูกเนาะขึ้นรถได้รับเลยเนาะอ้นเนาะ
อืม พัง
เอาเย็นนะ
เออขึ้นรถได้รับเลยเพิ่นเนี่ยเนาะ
ตึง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 
เมฆน้อยพี่น้องเอ้ย
ตึงตึงตึง
เมฆน้อยนั้นยังบ่รับมันเนาะ
บ่รับดอก มาจากลิ้นนั่นแหละบ่รับหรอกบ่รับ
ฮอดบรรณาเตยเลยพี่น้องเอ้ย
ฮอดบ้านนาเตยเลยพี่น้อง
นาเตยเลยได้จ้า
น่าเกลือ
นาเกลือนาเกลือ
นาเกลือเนาะ เขาอยากเห็นเกลือได้แม่
เอาไม่ได้เกลือบ่อยากเห็นเกลือเพิ่นว่า
บ่ แบบหม้องเขาเอาเกลือหั้นนะแม่
กินได้อยู่เลยเนาะ
นาเกลือเป็นแนวนั้นเนาะ
น้องคิงก็สิพ้อกันกับพ่อเลยเนาะวันนี้เนาะโอ้เราสิอยู่อีกบ่เนาะ
อยู่
ฮะ
สิไปไสเนาะ
เนาะ
เจ้าจื้อเรือนเราอยู่บ่ล่ะ
ค่อยว่า เออ
เยอะ
เอออ้นความจำดีเนาะอ้นเนาะ
โอ้ยข่อยอยู่เลี้ยง
ค่อยบ่จื้อเลยค่อยนี่อ๋อ
แต่น้อยๆ
เราเลี้ยงเท่าคิงนี่ได้
อืม ตั้งแต่เกิดมาตั้งแต่ถือผ้าบ่มีเงินเอา ค่าออกเงินคนข่อยนี่
เออ
เงินข่อยกับเงินพ่อ
เออ เออ
คนละครึ่งออกกันเอาเท่าคิงออกมานี่
อือฮึ
แม่ผมบ่มีเงิน มาแล้วเขาก็มาอยู่เลี้ยงซอยก็ ไม่ครึ่งปีผมบอก แล้วก็ บ้านแตกแสลกขาดนั่นแหละ แล้วก็หอบกันมาลาว
มาแต่
เพราะว่าหกเดือนแล้วเป็นปีพอละ
อืม
เที่ยวตกแต่เที่ยงอันนี้ก็คาน
คิงอะได้
<laughs> คานตกเตียง
ได้ต้นเนาะเท่าคิงชีวิตเราเนาะ
เอาก็ คานเป็นแล้วก็กิ้งตกเที่ยงฮั่น
บ่ไปแต่อีต้นเราได้ว่าเนาะ
เพื่อนก็ เพื่อนก็เพื่อนน้อยๆสำเพื่อนพญายพงนี่แหละ
หาเงินเก่งๆเด้อคิงเอ้ยสร้างเนื้อสร้างตัว
เดี๋ยวนี้เขาก็มั่งหมดแล้วเป็นไห้เป็นสวนหมดแล้ว
เอ้ตาเมฆดีใจแต่แต่
ไปนี่มีแต่ไปเพื่อนพี่น้องเขาแหละ
เออ
พี่น้องมันมีผู้คนได้พี่น้อง
อืม
ทุกเท่าแต่พ่อทุกทีกันแหละ
อยู่ละครเนาะ
อยู่อันนั่นอยู่บ้านกลางใหญ่ อยู่บ่ได้บ่ได้อยู่กับโตนครดอก
อืม
บ้านกลางใหญ่อำเภอเมือง
ออกนอกอำเภอ
แต่ว่าอำเภอเมืองได้แหละ
อำเภอเมืองเลยบอก
เช้าดึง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 
ทาง น้องเมฆอยู่กับพ่อพี่น้อง
ดึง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  อย่าให้อย่าให้อย่าให้
เฮ้ยแพงเด้
กัน
คิดฮอดแล้วบ่เห็นตาเมฆสองมื้อนี่
อย่างงออย่างงองอแง
ไปสองมื้อบ่
งอแงงอแงบ่เอา
เออไปสองมื้อ
งอแง
วัน
คิดฮอดตาเมฆน้อยแล้วบ่เห็นสองมื้อนี่
บ่เอาเด้อ งอแงบ่เอาได้
บ่มีคนมาให้ใช่แล้วบัดนี้
ดึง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 
อดเอาอย่างนั้นกะมาแล้ว
เพิ่นอยากให้สนใจเพิ่นได้เวลาเพิ่นเลย คันว่าไปทางอื่นแล้วแง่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 แหละ
โอ้
อยากให้สนใจเพิ่นหลายๆนี่
ได้อยู่
ดึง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  ดึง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 
มา
ครับเด้อ
ดึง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 
ไปไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดังกวางดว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 ง ดึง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  ดึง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 
นะ
ดึงดึงดึง
เอาจืดแล้วก็
ยืดเอา
ของเมฆจืดเลยนะ
เดี๋ยว เอาเลย
อีกจะอ่อยอยู่
จีนนะ
ดีใจจะได้ข่าวหมกบ่ป้าเด้อ
ดึงแล้วเราบอกกิน ดึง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 
ยังบ่ได้แล้วเอาเมียอยู่
เฮาก็ฮอดสวรรค์แล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งรถพลอยทางหน้าหลายหลาย เอาไปขายอยู่เนาะแม่เนาะ
อืมเขาบ่ได้ไปแจกคนหรอกลูก
ดึงเช้าดึงดึงดึง ดึงตึงตึงเตะตึงตึง
นี่ก็ รถก็บ่หลายปานใด
ดึงตึงเช้าดึงดึงดึง
วันจันทร์พี่น้อง
อ๋อ จอดตำรวจอยู่
เขามาฮอดด่านแล้วพี่น้อง อันนี้แม่นหยัง
แม่นละ
เวียนนำบ่มีเลย
มันประเทศไทยมุกดาหารขาออก ฮอดด่านเรียบร้อย
ดึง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 
ลงอยู่มอมอรถมันสบาย
ลงหม้อแล้ว
ไปส่งมอมอรถหมองลงรถ
แม่น
เนาะโอนบ่ต้องย่าง
ย่างไกล นี่ก็รถโดยสารเพิ่นมาส่ง คนสิข้ามไปมุกดีคนหลายดี
อืมคนหลายคนเลย
คนเขามา
คนมา โอ้พี่น้องเอ้ย
อ๋อเอาถุงเครื่องนี่ลูก
สิไปแล้ว อ๋อเอาถุงเครื่องไปถุงเครื่องมันคนหลายขนาด
เอาเอาอีหล่ะเอาลูกเอ้ยเอา เงานอนอยู่นี่กันเลย
ไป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 มันแดดลูก
<laughs>
รถจะทำร้อยขามได้ใครสบาย
โอ้โหสบายเลยค่ะไปส่งหาคุณลูก
ผู้คนหลายก็หลายพี่น้องเอ้ย
อะไรไหนลูก
เอา เอกสาร
เออ เอาไอ้บอลมาให้ฝากตำโนครัวบอก อ่าเอาก่อนเนาะ ไอ้นั่นน่ะ
คนมาบักหลายหนึ่งพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ เต็มด่านเลยจักไผจักยา
มาส่งตาม
พาเขาถ่ายอยู่รถบ่
รถผ่านทางออก มันเรียนน้อยพา
แม่น้อยสิพาคิงเพิ่นไปเฮ็ดอันนั้นเด้อพี่น้อง เฮ็ดอัน
ไปที่ไปเอาถุงมาอยู่นอก
บัตรผ่านแดง
เออมาเลย
เอ้ยบัตรอันอันนะพี่น้องเอ้ยบัตรหยังแหละมาก็บ่รู้คือกัน เอาไปเลย คนอยู่นอกก็บักหลายๆหนึ่งพี่น้องเอ้ย คนเขาอันข้ามมา แต่ไทย บางคนก็ แบบไปอยู่ไทยนะพี่น้อง ไม่ได้ข้ามมาประมาณนี้แหละ ทางพู้ทางไอ้นากับสาวอ้นเพิ่นก็ ไปเฮ็ดอันนั้น บัตรอันนั้น เซ็นบัตรหยังวะก็บ่รู้คือกัน แม่น้อยพาน้องคิงไปเฮ็ดอีก ช่วยกันพี่น้องเอ้ยให้มันแล้วไวๆมันก็ได้ออก ไปไวๆรถเมล์ก็ แม่นมาแล้วบ่คะ เห็นป้ายรถเมล์เลย <laughs> เราจะแม่น้อยก็พากันมาส่ง เราบ่ได้ข้ามไปเด้อจ้าพี่น้อง คนสิแม่นท่าพี่น้องมารับ ท่ารถท่าหยังนี่แหละ พู้ทางพู้ก็เต็มเลย สาวอ้นเพิ่นสิพาน้องคิงเพิ่นไปหาแม่ เอ้ยบ่แม่นหาพ่อเพิ่นเด้อจ้าพี่น้อง หลังจากบ่ได้เห็นกันแต่โดนๆแหละตั้งแต่ได้ยินเพิ่นว่าตั้งแต่น้องคิงอายุอ่าหนึ่งขวบปลายๆนี่แหละพี่น้อง มาบ่ได้เห็นกันเลยจะสิจื้อกันหรือบ่เนาะ ถ้าเบิ่งอยู่คลิปสาวอ้นเด้อจ้า <laughs> ยังบอกมาอยู่เด้ สาวอ้นพู้เด้เพิ่นกับไอ้หน้า จอดรถท่าให้แม่น้อยพาไปเฮ็ดอันนั้นซื่อพี่น้องรถมารับคน คนมาคนมาเราก็ไปส่งเพิ่นเรียบร้อยแม่น้อยก็พาน้องคิงไปแล่นหยังก็
เฮ็ด
เฮ็ด
บัตรขาว
บัตรขาวเรียบร้อยแล้วก็เราก็
เซ็นเอกสารหยังให้เรียบร้อยแล้วก็เฮาก็สิพากันออกเมืองเซโนเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้
พากันออกเมือเซโนบัดนี้พี่น้องเอ้ยสิขอลาไปก่อนจ้าคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องของแม่น้อย แฟมมีลี้ ด้วยจ้า ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย